ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้
พระครูบวรธรรมทิน
พุทธองค์ตรัสไว
เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยาง
้ ชี้ทางใจให้พา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมให้การต้อนรับและเป็นกำลังใจพระเถรานุเถระและพระสังฆาธิการ
สมัยเราเป็น
ซึ่งเดินทางมา
นักเร
ตรวจเยี่ยีม
ยน
และติดตามการดำเนินโครงการ
ธรรมะ ไม่เคยแปรเปลี่ยน
สร้างความปรองดองสมานฉันท์
แต่เรายังจำได้
หมู่บ้านรักษาศีลห้า
ไหม
16 กรกฎาคม 2568 นี้
มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า
พร้อมช่วยกันจัดโรงทาน
ถือเป็นพันธะ
นิทรรศการสาธิตกิจกรรมของชุมชน
ทางผู้ทุกคนทั่วไทย
ตอบคำถามตลอดจนรักษาความสะอาดอาคารบ้านเรือน
สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม
จึงขออนุโมทนามาณโอกาสนี้
จุดเที ยนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี